ทำไมต้องวางแผนการเงิน เริ่มต้นด้วยขั้นแรกครับ วางแผนรายรับรายจ่ายให้มีเงินออม มีเงินเหลือ คิดภาพตามผมนะครับ สมมติมีพนักงานบริษัทท่านหนึ่งนะครับทำงานมีรายได้เดือนละห้าหมื่นพรุ่งนี้เงินเดือนจะเข้าเข้าบัญชีนะโอนเข้าบัญชี คืนนี้จะ list รายการอะไรครับ จะวางแผนรายจ่ายคืนนี้ เพื่อพรุ่งนี้เงินเข้าป๊อป ไปจ่ายให้หมด ปรากฏไม่พอ ตอนที่ list รายการไม่พอทำไงครับ กู้โอ้เครียดก่อนโอเคเครียดก่อนอ่ะเครียดก่อนเครียดแล้วไงต่อครับ เครียดเสร็จแล้วก็หากู้ ถูกไหมพอกู้มาหายเครียดไหมครับ เครียดหนักกว่าเดิมไหมมันก็จะกลายเลยครับสมการนะดูนะครับ วงเล็บเปิด รายรับบวกเงินกู้ วงเล็บปิด ลบรายจ่าย เท่ากับ
หนี้สิน
รายได้เท่ากับ
นี่ไง แล้วก็ประมาทไงเราคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็แก้ไขได้ ปรากฏว่าหนี้มันก็บวมขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ไอ้ที่พูดเนี่ยตัวเองก็เป็นมาก่อนแล้ว หนี้พอหนี้บวมขึ้นเรื่อยๆความเครียดเป็นไง
สะสม
ก็มากขึ้นเพิ่มมาก ท่านไปเดินดูเลยบัญชีในธนาคารเนี่ยระหว่างบัญชีหนี้กับบัญชีเงินออมอะไรมีตัวเลขสูงกว่ากัน ถูกไหม นะครับ มาดูนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนเรื่องรายรับรายจ่าย ทำไงให้มีเงินออมนี่คือพื้นฐานเลย พื้นฐานเลยเป็นเป็นรากฐานของชีวิตเพราะฉะนั้น อันดับแรกต้องมีรายรับที่มากก่อน ถูกไหมครับมีรายรับมากรายจ่ายต้องพอเพียงเพียงพอต่อ
ใช่ รายรับมากกว่าใช่
รายรับครับรายรับมากกว่ารายจ่ายจะมีเงินเหลือไปออม จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเตรียมเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน emergency cash สามถึงหก เท่าของรายจ่าย ค่าใช้จ่ายมีคงที่กับผันแปร
ใช่
ให้มาดูค่าใช้จ่ายคงที่ คงที่เช่นอะไรครับผ่อนบ้านผ่อนรถ
ผ่อนบ้านผ่อนรถ
ลูกไปโรงเรียนค่าใช้จ่ายที่มันไม่จ่ายไม่ได้ค่ากินค่าอยู่ปัจจัยสี่ต่างๆเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินสมมตินะครับถ้าในครอบครัวมีค่าใช้จ่ายคงที่ สามหมื่น สามหมื่น นะ ท่านคิดตามนะครับ ถ้าตามหลักการนี้สามเท่าคือขั้นต่ำหกเท่าคือดีมากควรจะวางหกเท่าหรือสามเท่าดีครับ หกเท่าต้องมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีนี้ แสนแปด ขั้นตอนต่อมาครับคืออะไรครับวางแผนโอนย้ายความเสี่ยง transfer risk ความเสี่ยงมีสองเรื่องเรื่องชีวิตกับ ทรัพย์สินชีวิตกับทรัพย์สินอะไรสำคัญกว่าครับ
ชีวิต
ชีวิตคนกับรถใหม่ป้ายแดงราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท คนหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของรถกับรถอะไรสำคัญกว่า
คน
คน ถ้าเป็นไปตามหลักการนี้แล้วควรตอบว่าคนเหมือนกันควรจะซื้อประกันให้ใครก่อน คนคือคนเนี่ยคิดได้ว่าชีวิตสำคัญกว่าทรัพย์สินแต่ถึงเวลาจะปกป้อง
ไม่
ไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
เออนี่ทำความเข้าใจกันก่อนนะให้เขาปกป้องชีวิต ที่เป็นผู้สร้างทรัพย์สิน ชีวิตหนึ่งชีวิตจะสร้างทรัพย์สินอีกกี่ชิ้นก็ได้ แต่ทรัพย์สิน หลักร้อยชนิดไม่สามารถสร้างชีวิตผู้คนได้แม้แต่เพียงหนึ่งชีวิตครับ เพราะฉะนั้นต้องปกป้องชีวิตคนก่อนอันนี้คือขั้นตอนของการวางแผน แล้วก็ค่อยมาศึกษาเรื่องว่าแล้วประกันชีวิตมีอะไรบ้างมีสินค้ามีอะไรบ้างแล้วค่อยมาวางแผนกันเก็บความจำเป็นทางตัวเลขเช่นโครงการคุ้มครองความสามารถหรือรายได้คนคนหนึ่งมีรายได้เดือนละห้าหมื่นปีหนึ่งทำงานเท่าไหร่ครับมีรายได้เท่าไหร่ครับปีนึง หกแสนสิบปีเท่าไหร่ครับ หกล้านยี่สิบปีเท่าไหร่ครับ อ่ะเอาแค่สิบปีก่อนหกล้านเนี่ยสมมติหกล้านนั่นหมายความว่าคนคนหนึ่งหัวหน้าครอบครัวคนนี้ เกิดวันนี้เสียชีวิต จากครอบครัวไปหมายความว่ารายได้หกล้านในอนาคตของเขาก็จะเหลือ ศูนย์ จึงต้องวางแผนปกป้องรายได้ในอนาคตหกล้านไว้เพื่อเป็นรายได้ของครอบครัว หากเกิดอะไรขึ้นครอบครัวไม่เดือดร้อนยังสามารถใช้ชีวิตเดินต่อไปได้อีกสิบปีถึงแม้ว่าไม่มีหัวหน้าครอบครัวอยู่ เขาได้ปกป้องรายได้ของเขาไว้แล้ว เขียนไว้นี่ยกตัวอย่างเรื่องเดียว สี่ครับการวางแผนเก็บสะสม accumulation เพื่อเป้าหมายสำคัญในอนาคตคือวางแผนอะไรครับวางแผนเกษียณ เมื่อกี้ยกตัวอย่างแค่เรื่องค่ากินข้าวนะ ทีนี้คิดตามนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าทุกคนอายุสามสิบตอนอายุหกสิบต้องกินข้าวจานละสี่ร้อยจำได้ไหม สี่ร้อยนะวันหนึ่งต้องกินข้าวเท่าไหร่ครับ สามมื้อใช้เงินกินข้าวเท่าไหร่ครับ พันสองนะครับนี่วันเดียวนะพันสองนะครับแบงค์พันหนึ่งใบกับแบงค์ร้อยสองใบแต่ตอนนั้นคงไม่ใช้เงินแล้วครับทุกอย่างจะใช้ คิว อาร์ code หมดแล้ว นะครับอีกสามสิบปีเนี่ยทุกท่านจะไม่ได้ถือเงินสดแล้วล่ะผมว่าน่าจะอีกสักไม่เกินห้าปีก็แทบจะไม่ค่อยได้ถือเงินสดละ ทุกอย่างจะ คิว อาร์ code หมด แล้วลองนึกดูว่า กินวันละพันสองเดือนหนึ่งต้องกินข้าวเท่าไหร่ครับ สามหมื่นหก กินข้าวอย่างเดียวเดือนละสามหมื่นหกสำหรับลูกค้า Gen Y อายุสามสิบนะ สิบสองเดือน เฉพาะค่าข้าวอย่างเดียวสี่ห้าแสนแล้วเนาะ ใช่ไหม จะกินไปสักกี่ปีดีครับตอนอายุหกสิบ คิดไม่ออกอ่ะสมมติค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่แปดสิบ ก็คือทานไปอีกยี่สิบปี อ่ะหยุดคิดเงินเฟ้อแล้วไม่ต้องคิดแล้วหกสิบถึงแปดสิบต้องเตรียมเงินกินข้าวเท่าไหร่ครับเอาสี่แสนเอาเอาสี่แสนแล้วกันคูณยี่สิบปี แปดล้านหกซื้อคูปองกินข้าวยี่สิบปีลดเศษให้แปดล้านแล้วกันนะเตรียมเงินแปดล้านไปทานข้าววันละสามมื้อหรือยัง เตรียมไหมยัง นี่แค่ค่าอาหารอย่างเดียวนะ แล้วถ้าท่านไปทำแผนการเงินให้ละเอียดนะในแผนเกษียณเนี่ย ท่านจะรู้เลยว่าในชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยตอนเกษียณเนี่ยเงินสิบล้านนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาและธรรมดามากๆคนที่จะมีเงินสิบล้านน่ะท่านลองนึกดูนะครับในสมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วใครมีเงินล้านหนึ่งนี่เรื่องใหญ่ไหม
ใหญ่
ยี่สิบปีที่แล้วนะแต่วันนี้ใครมีเงินล้านหนึ่งนี่ถือว่าทำไม
จิ๊บจอย
ธรรมดามากถ้าวันนี้ใครมีสิบล้านถือเป็นเรื่องใหญ่ไหม โอ้ เงินสดสุทธิแล้วกันมีทรัพย์สินเท่าไหร่ลบหนี้สินที่มี แล้วแปลงมาเป็นเงินสด แล้วมีสิบล้านโอเคไหมโอเคไหม
อืม
ถือว่าโอเคไหมณวันนี้นะ แต่สิบล้านอีกสามสิบปีข้างหน้าได้เพียงแค่ ค่าข้าว เข้าใจนะครับเพราะเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่ประมาทไม่ได้เลยนะต้องวางแผนการเงินวางแผนการลงทุนเพื่อให้เงินที่มีมันไปสร้าง มูลค่าเพิ่มได้นะครับ จึงต้องมาเรื่องของการลงทุนในขั้นที่ห้านะผมเรียงมาเป็น step ขั้นตอนให้ ขั้นที่ห้าคือต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนนะครับ แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้ชนะเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ขั้นที่หกครับขั้นที่หกคือเก็งกำไรละอ่าสนุกสนุกสมมติว่ามีเงินอยู่ในพอร์ตสัก ล้านหนึ่งเอาไปเก็งกำไรสักแสนหนึ่งเดือดร้อนไหม ไม่แต่คนส่วนใหญ่เป็นไงครับ
เก่งหมดเลย
เก็งหมดเลยแล้วไปกู้ด้วย
ใช่
ไปกู้มาเก็งอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสี่ยงได้แต่ต้องให้เป็นเงินส่วนน้อยของชีวิตนะครับพอเรามาจัดรูปให้อยู่ในพีระมิดการเงิน มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
นี่คือขั้นตอนของการวางแผนการเงิน